ครับ คิดอันนี้
นะครับ
อันนี้ถามมุมมองอะครับ คิดว่าเรื่องที่ไปคุยเนี่ย ท่านทักษิณรู้ไหม? ว่า ว่า ว่าลูกสาวเนี่ยไปคุยกับ
อาจจะรู้ว่าไปคุยมั้งอาจจะรู้ว่าไปคุยแล้วคงไม่ว่าอะไรเขาคงจะเดินเกมพลาดเองตามหลักแล้วคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ไม่ไม่ต้องเอาไม่ต้องพูดถึงเรื่องอัดทงอัดอัดคลิปเอ่อแอบอัดคลิปเราไปเผยแพร่นะเอาแค่สั้นๆคือ
อืม คุยกัน
คนระดับนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องไปคุยกับฮุนเซนหรือไม่เพราะฮุนเซนไม่ใช่นายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
จริงๆเกมเนี้ย ควรจะให้คุณทักษิณนั่นแหละโทรคุยกับฮุนเซน
อืม
คุยกันให้จบให้รู้เรื่อง ตกลงว่ายังไงแล้วแต่ละคนต่างก็ไปบอกลูกตัวเองที่เป็นผู้นำรัฐบาลอยู่
ครับ
มันควรต้องเป็นแบบนี้
อืม
คำถามคือฝ่ายการเมืองหรือไม่รู้คุณทักษิณด้วยหรือเปล่า นะที่เป็นฝ่ายกลยุทธ์ทางการเมืองของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าใจประเด็นนี้หรือเปล่า
อืม
อยู่ดีๆปล่อยให้โทรคุยเอง
ไม่ แต่ระดับท่านทักษิณ ระดับคุณทักษิณก็จะไม่เข้าใจ มันก็ไม่ ไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
ก็ไม่แน่หรอกคุณทักษิณหลายเรื่องช่วงหลังแกก็พลาดเยอะ